สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอยกันมานานอย่าง KIA Camper Van รุ่นปี 2026 รถตู้ Camper Van ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายเดินทางและคนที่รักการผจญภัยผมมาจะพาไปดูตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด สมรรถนะการขับขี่ที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไปจนถึงภายในที่เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานที่ครบครัน รวมถึงรายละเอียดราคาที่ทุกคนอยากรู้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพจริงและตัดสินใจได้ว่ารถรุ่นนี้คุ้มค่ากับการเป็นคู่หูในการเดินทางของคุณหรือไม่เริ่มจากความประทับใจแรกเมื่อเห็น KIA Camper Van 2026 บอกเลยว่าดีไซน์ด้านหน้านั้นดูทันสมัยและดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เรียวยาวพร้อมกับเส้น Daytime Running Light ที่คมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ตและล้ำสมัย กระจังหน้าได้รับการปรับให้กว้างและดูลื่นไหลต่อเนื่องกับกันชนหน้า เสริมด้วยลวดลายโครเมียมที่ดูหรูหราแต่ไม่ฉูดฉาดเกินไป ส่วนไฟตัดหมอกก็ถูกย้ายตำแหน่งใหม่ให้อยู่ต่ำลงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่องสว่างเวลาขับขี่ในพื้นที่ทุรกันดารหรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวแต่ยังคงเอกลักษณ์ของเกียเอาไว้เส้นคาดสีเงินวิ่งยาวจากไฟหน้าไปจนถึงด้านท้ายสร้างมิติให้รถดูยาวและเพรียวขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วแบบ two-tone ใหม่ที่มีดีไซน์เหมือนใบพัดช่วยเสริมให้รถดูแข็งแรงและมีสไตล์ นอกจากนี้ยังเพิ่มความสูงใต้ท้องรถขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อรองรับการขับในเส้นทางที่ไม่เรียบ ด้านหลังของตัวรถปรับไฟท้ายใหม่เป็นแบบ LED full bar ยาวตลอดฝาท้ายเพิ่มความเด่นชัดตอนกลางคืน และช่วยให้รถดูโมเดิร์นมากขึ้น บันไดขึ้นลงไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่ใต้ชายข้างจะเลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู เพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยสำหรับผู้โดยสาร ด้านหลังยังมีประตูท้ายแบบ liftgate ไฟฟ้าที่สามารถเปิดขึ้นได้สูงและรวดเร็ว แม้ในพื้นที่แคบก็ยังใช้งานได้เพราะมีระบบ smart tailgate ที่ตรวจจับการเข้าใกล้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีหลังคาแบบ pop-up ที่สามารถยกขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ยืนด้านในรถและมีหน้าต่างกระจกบานเลื่อนที่เปิดเพื่อรับลมและแสงธรรมชาติได้อย่างดี ในส่วนของสีสันตัวรถมีให้เลือกถึง 8 สีหลักซึ่งรวมถึงสีใหม่ Metallic Forest Green และ Deep Ocean Blue ที่เหมาะกับการเดินทางในธรรมชาติหรือทะเลทราย ตัววัสดุเคลือบผิวได้รับการปรับปรุงให้ทนต่อรอยขีดข่วนและสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นที่คนสายแคมป์ต้องการอย่างแท้จริง พูดถึงสมรรถนะการขับขี่ KIA Camper Van 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จขนาด 2.5 ลิตรกำลังสูงสุด 290 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ AWD ที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนน ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเรียบหรือทางลูกรังที่ขรุขระ รถก็ยังคงยึดเกาะถนนได้ดีและให้ความมั่นใจตลอดการเดินทาง ระบบการสะเทือนใหม่แบบ multi-link ปรับจูนให้เหมาะกับทั้งการบรรทุกสัมภาระและการขับขี่ที่นุ่มนวลเมื่อรถวิ่งเปล่าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 7.5 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถแคมเปอร์ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ ส่วนระบบเบรกก็ใช้ดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ซึ่งทำให้การควบคุมรถขณะเบรกมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้นอีกจุดเด่นคือระบบ Drive Mode Select ที่มีให้เลือกถึง 5 โหมดได้แก่ Eco Comfort Sport Snow และ Off-Road ช่วยให้ผู้ขับเลือกการตอบสนองของรถให้เหมาะกับเส้นทางและสภาพถนนได้อย่างง่ายดาย โหมด Comfort ให้การขับที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับทางไกล ส่วนโหมด Off-Road จะเพิ่มแรงบิดที่ล้อหลังและปรับการตอบสนองของคันเร่ง เพื่อให้ขับผ่านพื้นที่โคลนหรือหินกรวดได้อย่างมั่นใจ ด้านการประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ย 14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับขนาดและน้ำหนักของตัวรถ และยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน EV ที่จะเปิดตัวในปลายปี 2026 โดยให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งถึง 480 กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดการปล่อยคาร์บอน และค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาว เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องพักตากอากาศเคลื่อนที่ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้นุ่มสบายและทนต่อการใช้งานหนัก แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น มาพร้อมจอสัมผัสขนาด 15 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทาง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางที่แสดงแผนที่แบบ 3D เบาะนั่งคู่หน้ามีฟังก์ชันปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะคนขับยังมีระบบจดจำตำแหน่งที่ตั้งค่าไว้ได้ถึง 3 รูปแบบเบาะแถว 2 สามารถหมุนได้ 360 องศาเหมาะสำหรับการนั่งพักผ่อนหรือพูดคุยกันในระหว่างจอด ส่วนเบาะแถวหลังสุดสามารถปรับพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระหรือปรับเป็นเตียงนอนได้ทันทีไฮไลท์ของ Camper Van คงหนีไม่พ้นโซนครัวขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมเตาไฟฟ้า 2 หัว ซิงค์ล้างจานเล็กๆ และตู้เย็นขนาด 50 ลิตรรวมถึงตู้เก็บของที่จัดระเบียบได้ลงตัว มีโต๊ะรับประทานอาหารพับเก็บได้ที่สามารถกางออกเพื่อใช้ทานข้าวหรือทำงาน และยังติดตั้งปลั๊กไฟ AC 220V หอลายจุด เพื่อชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกด้านระบบปรับอากาศเกียใส่ใจมากเพราะติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก 3 โซนพร้อมเครื่องกรองอากาศ PM 2.5 เพื่อให้ภายในรถสดชื่นแม้จะจอดนอนค้างคืน นอกจากนี้ยังมีระบบแสงไฟ Ambient Light 64 สีที่สามารถปรับตามอารมณ์และบรรยากาศได้อย่างสวยงามอีกจุดที่หลายคนสนใจ คือห้องน้ำขนาดกระทัดรัดภายในรถ แม้จะไม่ใหญ่แต่ก็ครบครันมีโถสุขภัณฑ์แบบเคมีพร้อมระบบกดน้ำอัตโนมัติ และฝักบัวสำหรับอาบน้ำที่ใช้งานสะดวกด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นพลังงานไฟฟ้า มีถังเก็บน้ำสะอาด 100 ลิตร และถังเก็บน้ำเสีย 70 ลิตร ที่สามารถระบายน้ำได้ง่ายระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม KIA Camper Van 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยดึงพวงมาลัย ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพคมชัดสูงช่วยให้การจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่าย เรื่องราคา KIA Camper Van 2026 เปิดราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 2.59 ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด และสูงสุดประมาณ 3.29 ล้านบาทสำหรับรุ่น EV Full Option ราคานี้อาจแตกต่างไปตามแต่ละประเทศและออปชันที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์สมรรถนะฟังก์ชันครบถ้วนและความสะดวกสบายระดับบ้านเคลื่อนที่ ถือว่าคุ้มค่าและแข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาดเดียวกันโดยรวมแล้ว KIA Camper Van 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบท่องเที่ยวไกลๆ และครอบครัวที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่สำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ ดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยแข็งแรงสมรรถนะการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและทางวิบากทำได้ดีเยี่ยม ภายในกว้างขวางและครบเครื่องเรื่องความสะดวกสบาย และที่สำคัญคือราคาที่ไม่สูงเกินเอื้อม ใครที่กำลังมองหา Camper Van รุ่นใหม่ปี 2026 นี้ KIA เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารจากวงการยานยนต์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอรับ